สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทริปที่2ของเราก็คือทริปที่จะมาเที่ยวภูกระดึงกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาที่น้ำตกเพียงดินกันก่อนนะคะ
มาถ่ายนางเลย
สมาชิกที่มากับเรานะคะ
คือเหมือนแล้วที่นี่
มีหญิงปอ
สวัสดีค่ะ
สกุต้า หญิงอ้อนค่ะ หญิงเบล หญิงอัง หญิงปุย หญิงเอะ และละตีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวเหนือสาวเหนือ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาลงไปชมธรรมชาติของน้ำตกว่าจะสวยและน่าเที่ยวน่าดูชมมากแค่ไหนนะคะ รอสักครู่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลงไปดูน้ำตกกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ มีสินค้าต่างๆมากมาย
เอ้ยอันนี้น่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ตัวละ 5 บาทที่ฉันเอาไปซื้ออยู่เชียงใหม่
ตัวละ5 บาทเหรอ
10 บาทโอ้เดี๋ยวกลับมาซื้อค่ะ
ค่ะเราก็จะลงไปดูน้ำตกกันนะคะ
เดี๋ยว
มีผ้าพันคอ
พวกทางลงทางไหนก็จำไม่ได้หรอก
สีข้อนะคะสีข้อ
เข้าจากพวกเลยละ พวกละ
เชิญเพื่อนๆลงไปข้างล่างกันนะคะ
มาถ่ายรูป
โห คงจะได้ยินเสียงน้ำตกกันนะคะ น่าเล่นมากเลยนะคะ น้ำใสไหลลงสู่เบื้องล่าง
ไปนั่งข้างล่างไป
ระยะทางเดินลงไปค่อนข้างจะชันและลำบากนิดนึงนะคะ ก็ต้องระวังระวัง
สวยมากเลยค่ะ น้ำตกอลังมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการเดินทางครั้งนี้
ก็
นี่แหละภูกระดึงทางอย่างนี้
น่ากลัวค่ะ มันมีหินด้วยค่ะ
มีแบบนี้ เป็นแบบหินแบบ
แบบว่าบันไดเป็นหินนะคะ ตรงมานี่เป็นหินนะคะ เป็นเหมือนผานะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกดังคืนเลยค่ะ
มันไม่ได้ดังคือค่ะ
น้ำตกดังจากจากเลยค่ะ
มันดังจ้าจ้าค่ะ นี่ถ่ายให้หน่อยค่ะเอามา
น่าประทับใจมากเลยนะคะสำหรับทริปนี้
นี่นะคะ
ได้ไปเที่ยวภูกระดึงแล้ว แถมยังได้มาเที่ยวที่คุนหมิงเมืองไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้คือน้ำตกเพียงดินนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะอยากเล่นน้ำนะคะ ถึงอากาศจะหนาวแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ แหมทางเดินชันมากเลยนะคะ เพื่อนๆสนุกสนานกับการถ่ายรูปมาก ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศแบบนี้มากนะคะ น่าจะมาเป็นครอบครัวแล้วก็มาปิกนิกกันหรือมากันเป็นกลุ่มเพื่อนจะโอเคมากเลยค่ะ แต่เสียดายนะคะ ที่วันนี้ไม่ได้พกเสื่อหรือพกอะไรมาด้วยเพราะว่ากินข้าวเที่ยงกันมาแล้ว ข้างล่างนะคะ
วงกลม เตรียม
3 4สวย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 ไม่พอโง่ด้วย
เอาท้ายเซลฟี่นะคะ
เน่ เน่ รอเรา
ไม่น่ากลัว
กิน